สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชเซียนะคะ อดีตแรงงานต่างด้าวนะ ที่เกิดในรัฐกะเหรี่ยงอยู่ในประเทศเมียนมาและมาขายแรงงานที่ประเทศไทยนะคะ อยู่ร้านซาลาเปามาเกือบ10 ปีค่ะทำซาลาเปาขายซาลาเปามาเกือบ10 ปีนะคะ อยู่ๆวันหนึ่งก็อยากเปลี่ยนชีวิตเนาะไม่รู้ทำอะไรก็เลย เขียนลงในกระดาษแล้วก็แปะไว้ว่าฉันอยากทำงานเป็นทีม ฉันอยากช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ร้านซาลาเปาก็รายได้มันก็ดีมากๆ แต่อยากมีที่ดีกว่านี้อยากช่วยเหลือผู้คน ก็เลยตัดสินใจไปดู Facebook วันนั้นอะดู Facebook แล้วไปเจอคลิปของแม่โคสิตาเนาะโอ้โคตรดูแล้วตื่นเต้นโคตรโชคดีอะเฮ้ยไม่ได้แล้วต้อง search หาพอ search หาปุ๊บไปเจอ Facebook ของแม่โคสิตา Facebook ส่วนตัวอะก็เลยไปเขียนว่าสนใจค่ะ ตอนนั้นไม่ได้เขียนด้วยนะ เขียนไม่เป็นค่ะกดเสียงขึ้นมาตัวหนังสือขึ้นมาว่าสนใจค่ะเพราะมีแม่ทีมมาแนะนำหลายคนแต่หนูทักไปหาครูองุ่นและครูองุ่นก็สมัครผู้ยังไม่ได้เปิดบิล 3,500 แต่ว่ามีคลิปให้เข้าไปดูก่อน เข้าไปดูระบบมาเป็นยังไง พอดูปุ๊บอุ้ยสนใจตื่นเต้นมากเลยก็เลยไปเปิดซื้อของก่อนซื้อของก็ 3,500 3,500เมื่อเปิดบิลหุ้นส่วนรายเล็ก พอซื้อของดีมากแล้วเอามาโบต่อแล้วขายได้ พอขายได้ปุ๊บมี pre-order อีกหลายๆคนก็เลยตัดสินใจเป็นรายใหญ่ พอตัดสินใจปุ๊บ สินค้าโคตรขายดีอ่ะ ขายดีปุ๊บไม่ถึง1 เดือนนะยอดขายขึ้นมา 500,000น่ะ pre-order นะสินค้าไม่ได้มาทีเดียว pre-order 500,000ได้ขึ้นเป็นผู้นำหลักแสนภายใน 1 เดือนนะคะ และตอนนี้โค้ชเซียทำ TSW ยังไม่ถึง 6 เดือนแต่รายได้เกือบ 600,000นะคะ ไม่รวมขายปลีกนะคะ อันนี้ที่ระบบค่ะ วันนี้โคตรโชคดีที่ได้เจอแม่โคสิตาจุดเปลี่ยนชีวิตคือการที่เราพยายามหาจนเจอแม่โคสิตา แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ทุกคนนะเรามีต้นทุนเท่ากันนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ใจของเราค่ะ ไม่ใช่เงินเป็นอันดับหนึ่งเนาะใจคือต้นทุนที่ดีที่สุด เราเรียนรู้ได้ไม่ว่าเราจะเป็นใครเราเป็นอะไรเราเรียนรู้ได้หมดวันนี้โค้ชเซียมีทุกอย่าง แล้ววันนี้โค้ชเซียไม่ใช่คนธรรมดาวันนี้โค้ชเซียเป็นคนนักธุรกิจรายใหญ่ที่สุดโค้ชเซียโคตรโชคดีที่เจอแม่โคสิตาสอนทุกอย่าง ขอบคุณมากๆเลยวันนี้มีทุกอย่างมีความสุขมีครบทุกอย่างค่ะ มีคนดีๆมาร่วมงานมากมายขอบคุณแม่โคสิตามากๆขอบคุณแม่ทีมทุกคนนะคะ